ยังคงอยู่กันที่ประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม วันนี้มีเวทีวิชาการคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่ โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีการจัดประชุมเวทีวิชาการว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่สี่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบรอบหกสิบเอ่อครบหกสิบปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่สี่และจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพพร้อมลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ทางวิชาการระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับทางสถาบันทั้งหกแห่งค่ะและยังจัดให้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับทางสถาบันทั้งหกแห่งค่ะมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะโดยความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ทางวิชาการระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับทางสถาบันทั้งหกแห่งค่ะจะเป็นการร่วมมือในเรื่องผลการวิจัยที่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายขึ้นแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีซึ่งกันและการแลกเปลี่ยนบุคลากรและที่สำคัญค่ะลงนามความร่วมมือยังเป็นการสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้อีกด้วยนะคะสำหรับการประชุมวิชาการทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่สี่จะมีการเสวนาในเรื่องสถานการณ์ทะเลไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในมุมมองผลประโยชน์ชาติทางทะเลนะคะ แล้วก็อนุกรรมการจัดการความรู้เพื่อผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลค่ะ สภาความมั่นคงแห่งชาติการบรรยายพิเศษเรื่องแอนตาร์กติกกับการสำรวจของประเทศไทยนะคะ โดยกลุ่มการวิจัยชีววิทยาแนวปะการังภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งงานนะคะก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำหายาก วิธีเพาะพันธุ์สัตว์น้ำหายาก และก็ยังได้ตั้งซุ้มให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนี้ด้วยค่ะพี่เก๋คะ
ย้ำกันอีกครั้งค่ะว่างานนี้จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นการประชุมเวทีวิทยาการว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่สี่ค่ะก็น่าจะเป็นเวทีที่เด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์ทะเลที่หายาก